สวัสดีครับ วันนี้พบกับดร.เคนไรเดอร์อีกเช่นเคยนะครับ เราไม่ได้ดูหอยมาหลายสัปดาห์นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูหอยเชอรี่สีทอง หรือว่าหอยเป๋าฮื้อนะครับ มาดูครับ ว่ามันจะโตหรือยัง เป็นหอยที่คุณตา เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้ทานเอง เพราะถ้าเราซื้อเขามันจะแพงมากนะครับ เราเลี้ยงเอง เราดูแลเองให้อาหารเองเราก็จะรู้ว่ามันสะอาดปลอดภัย มาดูกันครับ หอยเชอรี่สีทองมันจะโตหรือยัง ดูขนาดนะครับ โตแล้วโตขึ้นเยอะเลยครับพร้อมทาน เนื้อหวานนุ่ม หนึบ ยังมีไข่แล้วนะครับ เราสามารถเพาะพันธุ์ได้เอง มีไข่ ไว้สำหรับเลี้ยงต่อไปนะครับถ้าเรากินหมด เราก็จะไม่เหลือไว้ กินรุ่นต่อไปนะครับ แต่แมงวันนี่ก็มาเยอะเหลือเกิน ไม่เยอะเพราะแมงวันมีแค่ตัวเดียว ดูนะครับดูไข่ น้อง ไข่น้องหอยนะครับ นี่จะเป็นแพครับ เรามีไข่ของหอยเยอะเลยนะครับ ดูนะครับถ้าเราเลี้ยงเอง น้ำก็จะสะอาด อาหารก็จะสะอาดเช่นเดียวกัน ดูแล้ว สุขภาพของน้องหอยก็ดีรสชาติหอยก็จะดี เวลาเรามาทานมาทำกับข้าว มันก็จะอร่อยนะครับ หลายๆคนนะครับที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องหอยนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่ธรรมดา หอยโข่งหรือหอยเชอรี่สีทอง บางคนเขาก็มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนนะครับ จาก รายได้รองกลายเป็นรายได้หลักก็มีนะครับ ลองดูครับ เผื่อบางท่าน อาจจะชอบ ทาน แล้วก็ชอบที่มีรายได้ก็ได้นะครับ วันนี้ดร.เคนไรเดอร์ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ